すべてはここから始まった。
飽くなき闘争と反逆、血の宿命だ。
私の愛する平八さんは、やがて世界を戦乱に巻き込み、多くの犠牲を生むでしょう。
貴様、何者じゃ。
我は剣を極めし者なり。
全ては動き出した。もう誰も止めることはできない。
貴様があの時母を殺した。貴様をここで終わらせる。
貴様の野望もこれで終わりじゃ。戦いとは最後にどちらが立っているか。それだけのこと。決着をつけるとするか。
สวัสดีครับคงเห็น trailer เริ่มต้นแล้วนะครับว่า สามพ่อลูกนั้นก็ฆ่ากันตลอดเวลานะครับแต่ว่ามันมีเหตุผลอยู่เพราะอะไรนะครับแล้วมันเริ่มต้นจากจุดไหนนะฮะเราจะมาดูกันเนื้อเรื่องของ Tekken 7 นะครับในโหมด story นะครับ Mishima Saga นะฮะ โอ้เพลงไพเราะมากเลยนะครับ ฟังสบาย เหลือเกิน
I remember receiving my first letter from my son a few years back.
ผมจำ ได้นะครับจากการที่ผมได้รับจดหมาย ครั้งแรกจากลูกชายของ
Scribbled on it were the words, "I love you."
ผม จำได้แม่นเลยกับประโยคที่ว่า
I was so happy I cried.
ผมรักพ่อ ผมมีความสุขมากผมร้องไห้เลยแหละ
At the time, I believed that love was all anyone needed.
ช่วงเวลานั้น ผม เชื่อว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกๆคนต้องการ
For some years now, I've been investigating a certain father and son,
ไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผม กำลังสืบสวนเรื่องของ
and I managed to get a hold of the first letter the boy wrote to his father.
พ่อและลูกคู่ หนึ่ง แล้วก็เจอจดหมายที่ เด็ก หมายถึงลูกชายส่งถึงพ่อนะครับมันเขียนว่า
It said, "Father, one day,
พ่อ วันหนึ่ง
I will tear you to pieces."
ข้าจะฉีกท่านเป็นชิ้นๆ หลายปีก่อน ตัวละครที่หนึ่งนะครับ คนขวามือนะครับ เฮฮาชินะครับเรียกสั้นๆว่าป่าเฮนะครับ
このせいで
แก
母ちゃんは。
ฆ่าท่านแม่ คนนี้คือคาซึยะนะครับเรียกสั้นๆว่าคาสละกัน เฮกับคาส คาซึยะนะครับคาส ไหลค่า กระโดดถีบยอดหน้าเป็นไงล่ะจุกไหมล่ะ ไอเด็กโง่เอ้ย อะไรเนี่ย นี่นะเตะพาหมากเตะพาหมาก เตะพาหมาก เตะพาหมากไหม เตะพาหมาก ไอเด็กเลือคอ ด่าเราอย่างเดียวเลย ต่อยพาหมากต่อยพาหมาก นี่ไงล่ะเจอ10 hit combo งั้น
変わって出直してこい。
ลองใหม่ชาติหน้าแล้วกัน แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาณของวันใหม่ ป่าเฮอุ้มคาสนะครับ คาสเป็นลูกของเฮ นะ เรื่องสำคัญเลยจำไว้เลยนะครับ โยน อันนี้คือเริ่มต้นภาคหนึ่งนะภาคหนึ่งเหตุการณ์เป็นงี้นะครับ แล้วก็คาสก็กลับมาแก้แค้นเฮในภาคหนึ่ง ตอนนี้ตัดมาที่ทหารนะครับในทะเลทราย กำลังค้นซากเฮลิคอปเตอร์อยู่ ไปแยกย้ายแยกย้าย แล้วนี่ก็คือ บุคคลปริศนานะครับ คาดว่าน่าจะเป็นจินนะ คนนี้คือเมื่อกี้คือจินจินคือลูกของคาสโอเคนะ คาสลูกเฮ จินลูกคาส นี่คือนีน่านะครับกำลังหันไปมองที่เก้าอี้ว่างเปล่าอยู่นีน่าเป็นนักฆ่ารับจ้างนะครับมีตั้งแต่ภาคหนึ่งเหมือนกันเป็นตัวละครที่เด่นเหมือนกัน
As leader of the Mishima Zaibatsu,
ผู้นำของมิชิมะไซเบอร์สื่อนะครับจินคา
Jin Kazama
ซามะ
plunged the world into war.
ทำให้โลกนี้เกิดสงคราม
He sent the human race to hell,
เขาทำให้มนุษย์ตกสู่นรก
it.
หรืออาจจะทำให้ทุกๆคนปลอดภัยก็ได้
Fear and hatred enveloped the globe,
ความกลัวความเกลียดชัง
filled with despair.
ทั่วโลกนะครับทำให้เกิดความโกลาหล
Just as Jin predicted,
อย่างที่จินคาดการ
Earth's despair awoke Azazel, an ancient beast sealed deep underground because of its threat to humanity.
โลกจะล่ม สลายนะครับ เพราะ มีสัตว์ปีศาจในตำนานนะครับ กำเนิดขึ้นมานะครับ
Jin defeated Azazel in battle
จินจัดการปีศาจที่ชื่ออาซาเซลนะครับแล้วก็ช่วย
and saved the planet.
จักรวาลนี้ไว้
But could the world really be considered saved?
อันนี้คือภาค 6 นะ แต่ว่าโลกนี้ได้รับการช่วยเหลือจริงเห รอ
The war that Jin began
สงครามที่จีน ก่อขึ้น
has now evolved into a battle between the Mishima Zaibatsu
ตอนนี้มัน เกิดขึ้นระหว่างมิ ชิมะไซเบอร์สึของจินนะครับกับ
and G Corporation.
G Corporation ของคาซิยานะ ครับ
One which has kept the wheels of turmoil spinning day after day. It's winner take all.
ผู้ชนะจะได้ทุกอย่าง
Prize
แล้วก็รางวัลก็คือโลกที่ล่มสลายนะฮะ
is world domination. Jin, the one who started everything, has gone missing in the Middle East.
จิน ผู้ที่เริ่มต้นสงครามทุกอย่างเขา
His whereabouts remain unknown,
หายตัวไป ตอนนี้เขาอยู่ไหนก็ไม่รู้
but his disappearance has tipped the scales in
หลังจากที่เขาหายตัวไป G Corp ก็เลยเหมือนกับว่าครอบครอง โลกนี้มากขึ้นนะฮะ
エリアB2031 にて救難
เราได้รับสัญญาณจาก
国連軍のヘリからと思われます。
สักที่หนึ่งนะครับ เรากำลังส่ง
我々は数日前まで当初を捜索していたエリアの近くです。
ทหารไปนะครับ อ๋อเป็นสัญญาณเฮลิคอปเตอร์ตกนี่เอง
Increase surveillance. If a UN soldier so much as sneezes, I want to know.
了解。
โอเคหามากขึ้นนะครับคือสั่งให้หามากขึ้นนะครับใครหายใจเราก็ต้องรู้
近隣の町に配置させます。
久しぶりよのう、この場所に立つのは。
โอ้มันช่างยาวนานเหลือเกิน
陣を失った財閥が混乱する様子が
ตั้งแต่จินดูแลไซเบอร์สื่อเนี่ย
手に取るようにわかるわ。
ข้าต้องดูแลด้วยมือข้าเองแล้ว
If there were demons in this world, what form would they take?
ถ้าพูดถึงปีศาจในโลกนี้แล้วก็ พวกมัน จะมีรูปร่างเป็นยังไงกันเห
The answer to that question still eludes me.
รอ คำตอบ ใน
That day,
คำถามคำตอบใน
I was reporting from a battlefield,
คำถามนี้ยังเป็นรบกวนในจิตใจผม วันนั้นผมได้ไปทำข่าว
gathering news about the war to bring to the world.
ที่สนามรบ เกี่ยวกับสงครามที่จะทำให้โลกนี้ ล่มสลาย
When I headed back to the barracks,
เมื่อผมกลับมาที่
a message was waiting for me.
ค่ายทหาร มีข้อความส่งมาให้ผมหาผม
I was dumbstruck.
ผมนี่อึ้งเลยครับ
How could my hometown have come under attack?
ทำไมบ้านเกิดของผมโดนโจมตี
When I returned,
เมื่อผมกลับไป
nothing was as I remembered.
ไม่เหลืออะไรที่ผมจำได้เลย
The roads used to be quiet,
ถนนเงียบไปหมด
hardly a car in sight.
ไม่มีรถเลย สักคัน
But now tanks and armored vehicles line the streets like an iron wall.
ตอน นี้เหลือแต่รถ ถังกับรถหุ้มเกราะเต็มถนนไปหมด
Though it was noon, a thick fog of ash enveloped the sky in darkness.
ตอนนั้นช่วงเวลาตอนเย็น แต่ว่า หมอก เต็มท้องฟ้า ทำให้ท้องฟ้ามืดเลย
The blackened trees, the burning ground, the pungent, burnt air.
ต้นไม้สีดำ
The place I once called home was now just an ashen field,
ผืนดินที่ไหม้ สถาน ที่ที่เรียกว่าบ้านตอนนี้เหลือแค่เถ้าถ่าน
and streets echoed with the memories of playing children
ถนนที่ มีเสียงสะท้อนของเด็กที่เล่นนะครับ
and delivery trucks.
ตอนนี้ เหลือแต่เสียงรถ
Everyone I loved had been lost to the past.
ถัง ทุกๆคนที่ผมรัก เสียไปหมด
That day, my old life ended,
วันนั้น ชี
and a new one began.
วิตของผมจบแล้ว แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่
In my loneliness and despair, a hatred grew inside me.
ชีวิตที่เต็มไปด้วยความโดดเดี่ยว สิ้นหวัง ความเกลียดชัง ในใจของผม ตัดมาอีกแล้วทางนี้ เมื่อกี้เป็นนักข่าวนะ ยังไม่เห็นหน้าเลยนักข่าวคนไหน
遺跡周辺は全て捜索しましたが、生体反応はなし。
เมื่อกี้ไปเจอไปค้นแล้วนะครับ แต่ไม่เจอเลยเลย
G 社の攻撃も激化しております。
พวก G-Corp มันตีเราเรื่อยๆเนี่ย
当主が不在の今、いち早く体制を整えねば。
เราไม่มีผู้นำเราจะทำยังไงดี เดี๋ยวขอคิดก่อน
Who's there?
ใครอะ ป๋าเฮมาแล้ว อ๋อ เป็นลิฟต์นะครับ ลิฟต์แบบใช้ระบบแบบไต่ขึ้นไปแบบขาแมงมุม
What are you doing? Catch him!
ทำอะไรกันอยู่วะ ไปจับมันเร็ว RPG ยิง เตะทิ้งไป ปัดทิ้งไป ต่อยทิ้งไป เตะทิ้งไปอีก
Oh, what a pain in the neck.
งานงอกแล้วสินะ โอ้ ยิงก็ไม่เข้า RPG ก็ไม่ได้ผลส่งคนมาต่อยดีกว่า
これだけか。
แค่นี้เหรอ
わしの軍隊にしては少々物足りんの。
โอ้นึกว่าจะมาต้อนรับกันใหญ่โตกว่านี้ เอาถีบหลังแทงเข่าเฮดบัต โอ้หลบ
Fight.
โอ้ มานี่ ลงมาทำไม ไว้ โอ้ เหยียบ อ๋อ เฮดบัต เหยียบอีกทีเอา โอ้ย ไหนไม่โดน power bomb อีกทีเตะ ไม่ทัน เอาอีกทีหนึ่ง นี่สับสับ เฮ้เฮ้ สนุกจังเว้ย มีอีกไหม อ่ะขึ้นมาชั้นบนสุด สปอตไลท์ อ๋อ มานีน่ามาแล้ว
ニーナ。
นีน่านะฮะเป็นนักฆ่าเป็ นตัวละครที่มีทุกภาคเลยเนี่ย
What do you want now, Heihachi Mishima?
ต้องการอะไรต้องการอะไรกันเหรอเฮฮะชิมิชิมะ
知れたこと、
จะอะไรกัน
財閥を取り戻す医者に決まって
ข้าก็มาจัดการกับบริษัทมิชิมะไซบัสึสิ นี่ถีบยอดหน้ากันเลย อืม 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 อ๋อ ไม่โดนได้ไง โอ้ย อ๊บอ๊บ อืม
Time to die.
ได้เวลาตายแล้ว โอ้ย วาย โอ้ยผิด ว้ายกดผิด พอดีไหม ได้อยู่
うん。
มันรู้ที่ต่ำที่สูงซะแล้ว จะเอาอีกใช่ไหม
ジンが消息不明である今、
จินไม่อยู่แล้วนี่
三島財閥を立て直すのは
ตอนนี้เหลือแค่ข้าคนเดียวที่สามารถทำให้
わしを置いて他におるまい。
มิชิมะไซบัสึเนี่ยกลับมาสู่เกียรติยศได้ เถียงไม่ออกเถียงไม่ออก พอไม่ต้องยิง
貴様には早速働いてもらう。
เธอทำงานกับฉันแล้ว แล้วฉันก็มีงานให้เธอ
久しぶりだな、
ยินดีด้วยทุกๆคน
全世界の諸君。
ไม่เจอกันนานเลยนะ
わしがここに映っている意味がわかるか。
เดาออกไหมว่าเห็นฉันตอนนี้มันหมายความว่าไง
いいよ、
ถูกต้องแล้ว
三島財閥は再び我が手に戻った。
มิชิมะไซบัสึกลับมาสู่ ของคนที่ถูกต้องแล้ว
ということはもうわかるであろう。
ทีนี้ก็รู้สินะว่ามันหมายความว่าไง
全世界の格闘家たちに告ぐ
ข้ามีข้อความส่งให้นักต่อสู้ทุกคน
ザ・キング・オブ・アイアンフィストトーナメントの開催を
ศึกกำปั้นเหล็กกลับมาแล้ว
ここに宣言する。
นี่คือลานะฮะ เป็นตัวละครที่เพิ่งมีภาค 6
Excuse me, sir. Just now.
ขอโทษครับท่าน ตอนนี้เฮฮาชิมิชิมะรู้แล้วเว้ย
知っている。ヘハチ。やはり生きていたか。
กะไว้แล้วว่าแกตายได้ไม่นานเฮฮาชิ
Why on earth would you want to hold a tournament now, like this?
เวรกรรม ทำไม คุณมาเปิด การจัดแข่งช่วงเวลาแบบนี้เนี่ย
説明は後じゃ。出立の準備をせい。
ข้าจะอธิบายวันหลังแล้วกันตอนนี้
もたもたするな。
ทำตามที่สั่งก่อนแล้วกันเตรียมตัวไว้
見ておれ。間もなく全ての部隊が整う。
ไม่นานอีกไม่นาน ทุกๆสิ่งจะมาถูกที่ของมัน โอ้ มันมีหลาย chapter มากเลยนะครับ คาดว่าตอนเดียวคงไม่จบแน่นอน แถมมีเป็น เนื้อเรื่องเดี่ยวๆให้ดูอีก เนื้อเรื่องของแต่ละตัวนะครับ โอเค ยังไง part นี้ไว้แค่นี้กัน ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้านะครับ บ๊ายบายครับ